เพราะมันจะช่วยให้เรตติ้งเฉลี่ยของเราดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนักแสดง แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับละคร ซึ่งในเรื่องเนี้ยในละครแต่ละเรื่องอ่ะจะมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะมาก ก็จะมีแบบ เป็น เป็นร้อยๆอ่ะ เพราะว่ามันต้องมีแบบ ทีมงานในกองก็ประมาณเจ็ดสิบแล้วเนาะ แล้วก็นักแสดงอีก โอ้โห แบบสิบ ยี่สิบชีวิต ยิ่งถ้าเกิดรวมตัวประกอบทั้งหมดก็คือ น่าจะแบบทั้งเรื่องก็น่าจะมีแบบ ห้าสิบชีวิตอยู่ แล้วไหนจะเป็นทีมเบื้องหลังทีมตัดต่อทีมกล้องทีม ทีมเสียงทีม โอ้ยแบบเยอะแยะมากในละครหนึ่งเรื่องนะคะ ก็ช่วยกันดูสดนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้แน่นอนจะมีฉากฟินของพระนาง ที่น่ารักมากๆ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย ไปเราไปสวนสนุกอีกแล้วเหรอ ละครไปสวนสนุก แต่เราจะไปสวนสนุกแบบไม่เหมือนใครอ่ะต้องมาดูว่ามันไม่เหมือนใครอย่างไรนะคะ แล้วก็ มันจะมีประโยคดีๆที่ทำให้เราอาจจะแบบ นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีฉากที่ทำให้ เราอาจจะน้ำตาซึมได้ นะคะ แล้วก็ การปะทะกันของ พ่อกับลูกก็คือยังฉ่ำอยู่ ดังนั้นต้องติดตามคืนนี้คือเนื้อหาแบบแน่นเวอร์ ใครอยากจะดูแบบ สามารถไปดูในอจของบดีได้ลงลงไว้ให้ดูคร่าวๆฉากคร่าวๆที่แบบ มันจะมีอันที่ลงเป็นคลิปเอาไว้เนาะว่าแบบ พร้อมตะวันอะถามว่าเมื่อไหร่พ่อจะรักเราบ้างอะไรเงี้ย เชื่อว่าลูกหลายๆคนอะ หลายๆบ้านอะก็มีคำถามนี้นะ บางทีพ่อลูก ยิ่งพ่อกับลูกผู้หญิงพอโตไปมันอาจจะมีแบบความไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย ก็อยากอยากจะให้ดู เล่นเป็นตัวเองมาก <laughs> โอป้าเหรอ ตัวจริงไม่ได้บ้าบอขนาดนั้นนะคะ อยากเห็นกัฟกับมิ้นเล่นคู่กันต้องรอนะจ๊ะ อยากเห็นนักแสดงสิ จริงๆอ่ะนักแสดงอ่ะเขานัดกันไลฟ์น่ารักมาก นัดกันไลฟ์ร่วมกัน แต่ว่าวันนั้นน่ะรถติดมากทำให้ทุกคนอีกสามคนอ่ะไปไม่ทันมิ้นเลยต้องไลฟ์คนเดียวไปก่อน ซึ่งวันแล้ววันนั้นอ่ะวดีก็ติดไป งานวันเกิดเพื่อน ก็เลยไม่ได้ไปร่วมกันกับน้องๆด้วย วันนั้นมิ้นก็เลยต้องไลฟ์คนเดียวจริงๆเรานัดกันแล้วแหละทุกคน น้องชายพระเอกร้ายไหมอ่ะต้องรอดูนะคะ รอดูเมื่อไหร่เขาจะรักกันเด้อ เมื่อไหร่เขาจะดีกันดีกันด้วยเพราะอะไร อุ้ยเนื้อเนื้อเรื่องยังมีอีกเยอะมาก แต่ขออ่ะเล่า spoil อี พี แปดก่อน แน่นอนไปเที่ยวสวนสนุกพระนางพระนางอ่ะก็คือมีความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนพระนางอีกคู่หนึ่งอ่ะก็คือจะไปดูซิว่าจะเจอเชฟปริศนาไหมเนาะ แล้วก็ จะมีฉากประทับใจของครอบครัว มี ฉากประทับใจและฉากหยุมหัวของครอบครัวด้วย โอ้คนรอมีนมิ้นเยอะเนาะเพราะมีนมิ้นเจอกันหลายเรื่องแต่ยังไม่เคยคู่กันใช่ไหม จริงๆแฟนคลับเนี่ยจำเก่งกว่าวดีอีกนะ อยากเห็นโฟร์เหรอ โฟร์ใช่ไหมคะหรือโฟ เนื้อเรื่องเข้มข้นน่ารัก อยากเห็นโฟร์เล่นละครช่องสามเหรอน้องเขาสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ไหม ตอนอีกเจ็ดนาทีนะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าใครดูละครใน TikTok ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไมกี้ยะอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะทุกคน ใกล้คลอดแล้วใช่ค่ะ เนี่ยแต่สมมติถ้าใครสังเกตจะรู้สึกว่าบดีอาจจะแบบบางทีบางช่วงหายใจแรงอย่าเพิ่งรำคาญนะ เพราะว่ามันเหนื่อย แล้วตอนนี้พอนั่งอย่างนี้มันนั่งทับท้องไง แต่ถ้านั่งอย่างนี้ก็จะดูตัวใหญ่เกินไปไหมล่ะ แล้วถ้านั่งขนาดเนี้ย ก็อ่านคอมเมนต์ไม่เห็น <laughs> สายตายังไม่ไม่ยาว เนี่ยนั่งอย่างนี้ก็ยังอ่านไม่ทันต้องอ่านใกล้ๆอ่ะ นพเก้ามิ้นสักเรื่องเป็นคู่หยุ่มกันเหรอ ดูแล้วตัดใจไม่ได้ คุณแม่สวยขึ้นเป็นแอปใน TikTok ค่ะทุกคน แล้วคืนนี้ใครดูไลฟ์ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากสั่งน้ำพริกแคบหมูกันด้วยนะคะ สามารถแอดไปที่บ้านเขียวนะคะ มีแอดแล้วก็ F A A D F O O D นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ อุดหนุนวดีและโอปป้านะคะ หมดไปแล้วช่วงหนึ่ง ตอนนี้กลับมาแล้ว เพราะว่าโดนแอดมินโกงไป แอดมินคนเก่า โกงของเราไปหมดเลย สีสันบันเทิงมาแล้วใช่ค่ะ อีกห้านาที เราจะมาดูละครพร้อมๆกันนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากแบบบอกลุงป้าน้าอาพี่น้องเพื่อนญาติ เพื่อนข้างบ้านใดๆ เปิดทีวีรอเลย มีกับน้ำฟ้า เออคู่นี้เขาน่ารักเนาะ น้ำฟ้าเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วแบบน่ารักอะ่ะ เป็นคนที่แบบสดใสมาก ก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้นักแสดงนะคะ เพราะทุกคนก็นักแสดงก็เป็นน้องใหม่เนาะ ทุกคนก็พยายามเต็มที่ แล้วแล้วแล้วจริงๆในทุกๆเรื่องแหละนักแสดงทุกคนหรือแม้กระทั่งผู้จัดหรือทีมงานเองเราก็ลุ้นอยากให้คนดูชอบแหละ อืม รอดูซีนมีน้ำฟ้าน่ารักมาก เดี๋ยวไปดู ออมกับริวออมไหนเอ่ย ชอบความเล่นเป็นตัวเอง โอปป้าตัวจริงเป็นอย่างนั้นเหรอทุกคน หมายถึงว่าเป็นคนตลกตลกเหรอ แม่สวยเพราะแม่ใช้แอปของ TikTok นะคะ อุ๊ย ช่องไหนคุณน้ำฝน ช่องสามกดสามสิบสามสิคะ ช่องสามกดสามสิบสามนะจ๊ะ ดูสดกันนะคะ ออมจากหลิงออม อุ๊ย ตอนนี้ออมถ่ายกับหลิงอยู่นะสิ คุณแม่คลอดเดือนหน้าค่ะ ตาโตสวย มันแอปมันช่วยให้ดูตาโตหรือเปล่า ทุกคนดอกกุหลาบไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ว่าเดี๋ยวจะขอเยอะเกินไป เพราะว่าขึ้นไลฟ์ช้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวละครมาก็ต้องลงไลฟ์แล้ว ใบ้ชื่อเบบียังใบ้ไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตั้งครบเจ็ดวันก่อน เล่นตลกดีฝากดู แต่วันนี้ทุกคนต้องต้องเสียน้ำตาให้โอปป้ามาวินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะมาถามทุกคนว่าได้เสียน้ำตาให้กับฉากนั้นไหม คือว่าเดี๋ยวจะอินเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่อง เรื่องความสุขใกล้ๆตัว เป็นคน เป็นคนรู้สึกว่าความสุขมันอยู่รอบตัวเรา แล้วถ้าเราอ่ะมีความสุขให้ได้ง่ายอ่ะ อย่างเช่น กินน้ำพริกแคบหมูแล้วอร่อย ฉันก็มีความสุข มีคนมาสั่งฉันหนึ่งถุง ฉันก็มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องสั่งฉันสิบถุง หนึ่งถุง ฉันก็มีความสุขแล้ว แล้วเวลามีคนมาบอกว่าสั่งไปแล้ว แล้วมันอร่อย ฉันก็มีความ คือมีความสุขแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ กินน้ำอันนี้แล้วอร่อยก็มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย อืม ในเรื่องนี้มันก็จะสอดแทรกสิ่งนั้นอยู่ด้วยนะทุกคน คุณแม่สวยมาก โอ้ขอบคุณค่ะ แต่เขาบอกว่า <laughs> พอคลอดเราจะโทรมเหรอ โทรมเพราะไม่ได้นอนหรือว่าโทรมเพราะว่าฮอร์โมนหายไป สั่งได้ที่บ้านเขียวนะคะ แอด ฟาดฟู้ด F A A D F O O D นะคะ ขอบคุณคุณแอนนะคะ ส่งดอกกุหลาบมาให้เยอะเลย แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลเป้านะ ว่าเดี๋ยวจะขอแบบเยอะไปแล้วไลฟ์ไม่ไม่นานไง มันก็เลยไม่ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ทุกคนที่ส่งให้ก็ขอบคุณมากๆเลยหลังคลอดไปสักพักผมจะร่วงหนักมาก <laughs> มันมีวิธีทำให้ไม่ร่วงไหม หรือทุกคนต้องร่วง ไม่ร่วงได้ไหม ท้องกี่วีคแล้วตอนนี้ สามสิบห้าแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนจะต้องคลอดแล้วเนาะ เพราะสามสิบห้าแล้ว เราคงไม่อุ้มท้องถึงสี่สิบวีคนะคะ ไม่ไหว ทุกคนต้องร่วง ทำไมอ่ะ เออทำไมทุกคนคิดว่าไม่ได้ฉีดปาก คุณนิ่ม ร่วงน้อยร่วงมากน้อยอยู่ที่คน อืม ว่าดีไม่ได้ฉีดปากนะคะ อันนี้คือได้มาตั้งแต่เกิด ตอนเด็กๆโดนล้อฉ่ำนะ ตอนเด็กๆโดนบูลลี่เรื่องปากมาก ว่า ใช้ลิปสติกเปลือง แต่ว่าตอนนี้ก็ดีนะคะ ไม่ต้องเปลืองไปฉีดฟิลเลอร์ เพราะว่าฉันปากเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ เออทุกคนนึกว่าวิธีฉีดปากไม่ฉีดค่ะ ไม่ฉีดจ้ะ แล้วก็ไม่ได้ทำจมูกด้วย เมื่อกี้มีคนถามทำจมูกหรือเปล่าไม่ได้ทำนะคะ เคยคิดจะทำแต่หมอดูบอกไม่ให้ทำ <laughs> เชื่อหมอดูช่ำเชื่อหมอดูที่สุด สามสิบห้าวีคแล้วค่ะ อุ้ยทุกคน ละครมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์กันใหม่นะคะ พูดคุยกันใหม่ ขอบคุณ หนึ่งพันสองร้อย คนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกดอกกุหลาบที่ส่งมาให้นะคะ แล้วขอให้ทุกคน ไปดูละครกันตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้ทั้งยอดดูสดทางหน้าจอแล้วก็ดูสดออนไลน์ของเราพุ่งๆนะคะ เพื่อให้เรตติ้งเฉลี่ยเราสูงๆ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมสั่งน้ำพริกแคบหมูนะคะ ของวดีและโอปป้าด้วยนะคะ ที่บ้านเขียวนะคะ at fast food F A A D F O O D นะคะ สั่งได้เลยตอนนี้เพราะแอดมินเราขยันมากจริงๆอ่ะบอกแอดมินแล้วว่าจริงๆเราให้สั่งถึงแค่สองทุ่มก็พอเพราะแอดมินจะได้พักผ่อนแต่แอดมินไปตอบต่อไปถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ อ้าวสีสันยังสีสันบันเทิงอยู่หรอ นั่นแหละค่ะ ระหว่างสีสันบันเทิงก็สั่งน้ำพริกแคบหมูนะจ๊ะ มาแล้วเห็นไหม คุณพัฒนันบอกว่าดีบอกแล้วละครเรามาตรงเวลาเป่งเราบอกแล้วว่าสองทุ่มครึ่งก็คือสองทุ่มครึ่งโอเคบ๊ายบายทุกคนนะคะ อย่าลืมไปดูละครนะคะ ระหว่างดูละครตอนเบรกใดๆก็ ก็ สั่งน้ำพริกแคบหมูได้ ตอนเดี๋ยวคิดว่าจะปักตะกร้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอะไรรู้ไหมทุกคนทำไม่เป็น คอมเมนต์ในนี้พินยังไม่เป็นเลย ฝากไปทุกคนไปสั่งที่บ้านเขียวเป็นกำลังใจให้ไว้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวลงจากไลฟ์เดี๋ยวจะไปดูซิว่ามีคนเข้ามาสั่งไหมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์อีกแน่นอนนะจ๊ะ เพลงประกอบละครเพราะมากขอบคุณค่ะ นักร้องของเราก็คือมีน้องกันพ็อกซี่นะคะอาอายนะคะ โฟร์อี น้องอิงซึ่งไม่เคยร้องเพลงละครมาก่อน แล้วก็ต้าอู่ที่ข้ามช่องมาร้องให้เรานะคะ ดังนั้นทุกคนต้องไปฟังเพลงด้วยนะจ๊ะ Netflix น่าจะมาเที่ยงคืนไหม แต่อยากให้ทุกคนดูสดนะคะ เพราะดู Netflix แล้วเรตติ้งเราไม่ขึ้นนะจ๊ะ แต่ถ้าจะเกิดจะดูซ้ำก็ดูที่ Netflix ได้ แต่ว่า ดูสด มาแล้วนะคะ ตอนนี้ไปค่ะ ไปดูละครกันนะคะ แล้วก็ฝากเดี๋ยวว่าดีจะโพสต์คลิปใน TikTok อะไรนี้ด้วยแหละ แล้วเดี๋ยวจะโพสต์คลิป เดี๋ยวลงโพสต์คลิป real time ฉากที่ทำให้ว่าดีน้ำตาไหล ดูตั้งแต่ตัดดูตั้งแต่ตอนถ่าย ยันมาตัดต่อ แล้วก็วันนี้เช็คก็เช็คคลิปที่จะโพสต์อีกทีหนึ่ง ก็ยังน้ำตาไหลกับฉากนี้ อยากให้ทุกคนไปดูว่าทำไมเราถึงต้องร้องไห้เพื่อโอปป้านะคะ ไปดูกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ว่า ทุกไปดูกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ว่าทุกคน ไปดูกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ว่าทุกคน